รู้แล้ว กินดามฮักกี้บ็อกกี้ครับ ชื่ออย่างนี้แหละไม่ได้ทำคลิปมันนะ กระเดิดป้ามเลย เราไม่ได้ดูตอนที่เราตาย เธอมัดผม เธอต้องเป็นปืนดิ ถ้าเธอมัดผม เธอต้องเป็นปืน โอ้ลืม save เอาไว้อ่ะต้องขึ้นไปขาวโอเค save ข้างบนก็ได้ ปิ้ว save ข้างบนแบบ infinity ผมกันระวาไม่ได้ผมกันอีอ้อย ตอนนี้โอ้ มโนโอเคครับผมเลยปากกมาถึงนี่ครับ ว่าตอบคำถามก็ หนึ่งปวดข้าตาย ได้10ลบมัน ก็ไปแปลสดไง ต่อไป1 B ลบกับ8ได้2โอ้ย เฮ้ยนั่นได้สุนัขไอแปด เกมไหนมันก็เป็นเกมฮักกี้บ็อกกี้ไง ไม่ฉลาด ปริศนา ข้อ6โอเคผมไม่รู้นะนี่ไง7ลบไปเลย ไปถูกความรอด ผมไม่เคยพลาด อันนะ แต่ผมที่พลาดคือ ด่านปากัวใช่ ด่านปากัวผมไม่ผ่านนะด่านคือเครื่องเหมือนกันด่านละวา ที่ทุกคนนั่งโกนะครับแต่ผมไม่ให้เล่นนะ นั่งโกนะ ถ้าโกนี่ผมไม่ให้เล่นนะไฟผมแย่มา ไฟชีลบ2บอ นี่ อุ้ยเซลตัน โอ้ยหลบเซลตันให้ได้ เพื่อมันกันยิงธนู โอ้ยยิงไม่เป็นหรอก โอ้ยคำคิดโง่ ไม่โดนหรอก ตัวใช้หมดโอ้ย ยิงให้แม่นเดี๋ยวนี้ โอ้ย ด่านนี้เริ่มยากมาก โอ้ยด่านนี้เริ่มยากมากครับเรายืนตรงกลางไม่ได้ เราต้องกระโดดมาถึงนี่ พอพวกกานี่ อันนี้จะกระโดดถึง โอ้โหกระโดดโอ้ย ไปถึงก็ตาย โหนะกับคลิปบ้านเปล่าครับ โอ้โหอะไรแม่น อันนี้เราต้องไม่ต้องตกพอดีนะ โอ้ยอุ้ยตกพอดีครับ ต้องใช้บอสต่อแล้ว ช่วยเหลือไม่ได้แล้วต้องใช้บอสต่อ ห้ามมือโปรเล่นนะ ต้องฉลาดฉันแหละ เพราะว่า ขี้โกงนะทุกคน ขี้โกงคือปรับ ให้เล่น ถ้าขี้โกงขนาดนั้น คือแบบให้ขี้โกง ให้ขี้โกงเดินแบบกระโดดกระโดดไหนนั่นน่ะไม่เอาอ่ะ อันนี้เราจะไม่ต้องทำสำเร็จอุ้ย save เอาไว้ก่อนตี save เป็นเลือดด้วยนะแต่ว่า save เป็นเม็ด แต่ผม ตะขาบเนี่ยผมไม่เคยรวมกัดบ่อยเพราะว่าผมเคยตีตะขาบมากกว่า ตีตัวตาด้วยนะ แล้วก็เก็บถุดมันซิน คิดว่าผมเป็น impostor หรือไง ตะขาบมันก็น่ากลัวนะมันแต่ผมฆ่ามันแล้วก็ จับมันไปย่าง จะเป็นฮอทดอก ตอนนี้ไม่ต้องเกี่ยวเลยครับ โอ้ ตอนนี้ไม่ต้องเกี่ยว ตอนนี้ก็หัวเราะไง โอ้ยด่านสั้นยาวครับ นี่คือด่านบอสนะ เฮ้ยผมมาถึงด่านนี้ได้หรอ โอ้นี่ไงครับ ในด่านเอชาร์เราด่านที่เราต้องไปทันสุดนะครับ ทันสุดหรือว่าเป็นพระเจ้านั่นเองแต่ว่าในการ์ตูนนรก พระเจ้าต้องมาสู้กับเจ้าปีศาจนรก ปีศาจนรกมาครับ นี่ครับด่านสุดท้ายเราจะมีสมุดได้เราต้องมาต่อสู้กับพอบเพิ่ม เขาหายไปไหน โอ้เอามาใหม่นะ มันเป็นอะไรอ่ะทุกคน เรียกเรามามันก็ไม่มาเราเปิดคลิปให้ครับ ทุกคนก็จะไปดูนะว่าเจ้าตัวนั้นหายไปไหนปีศาจ มันหายไปไหนครับทุกคน ผมยังไม่ได้แบบหมูอะไรนะ ปีศาจก็หาย เฉย ทุกคน จะไปดูนะว่าผมไม่ได้ได้อะไรเลยนะ ต่อไปก็หายเลย เฮ้ยหรือว่ามัน